ไทยแลนด์ ไทยแลนด์เชียร์เป็นไหมเนี่ยเชียร์เป็นไหมไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์
สวัสดีครับวันสุดท้ายของ การแข่งขันนะครับซีเกมส์นะครับซึ่ง วันนี้ก็ จะเป็นการชิงชัย 53 เหรียญทองสุดท้ายนะครับนะจากนั้น วันรุ่งพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นพิธีปิดการแข่งขันนะฮะ พิธีปิดการแข่งขันก็คงจะมีไฮไลท์การแสดงที่ว่ากันว่าเจ้าภาพนะครับจะสร้างความประทับใจปิดท้ายเหมือนกับ วันเปิดการแข่งขันพิธีการต่างๆนานา เปลวไฟอันศักดิ์สิทธิ์ของซีเกมส์นะครับครั้งที่ 32 ก็จะดับมอดลงท่ามกลาง การแข่งขันที่ถือว่าชาวเขมรนะครับ ได้ ประทับใจแน่นอนทั้งในเรื่องของความสำเร็จเหรียญทองนะครับมากมายเกินเป้าหมายนะฮะแม่เป็นเจ้าเหรียญทองอยู่ 4-5 วัน 6 วัน นะครับ แล้วก็ไปหยุดที่ 71 เหรียญทอง ก็ดูแนวโน้มก็น่าจะบวกลบอีกนิดหน่อยนะครับวันนี้ นักกีฬาไทยนะฮะก็คงจะ ทะลุ100นะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันนะฮะ ว่าจะมี เซอร์ไพรส์แลนด์สไลด์ไหม <laughs> แต่ว่าเวียดนามก็พุ่งไปแล้ว23แล้วตอนนี้ประมาณ ก่อนเที่ยงนะครับ คืนนี้ทุ่มครึ่งครับไฮไลท์บอลไทยนะฮะหลี่หมิงเนี่ย ก็ได้เข้าไปดูครั้งหนึ่งในรอบรองชนะเลิศนะครับซึ่งก็ทีมไทยเล่นสบายๆครับกับพม่าเหนือกว่าเยอะนะครับ ชนะไป 3-0 แต่คู่ชิงเราเซอร์ไพรส์นิดนึงเล็กๆนะครับเพราะว่ายังคาดหวังว่าจะเป็นเวียดนาม แต่ว่าอินโดนีเซียชุดนี้ก็ได้รับการจับตามอง นะครับรวมทีมกันมานาน แล้วก็มีผู้เล่นคุณภาพหลายต่อหลายคนนะฮะ สุดท้ายก็ ยิงนาที บุญนะครับ นาทีบาปสินะครับโอ้ยิงช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ทำให้แชมป์เก่า2สมัยเวียดนามครับ ไม่ได้มาป้องกันแชมป์นะฮะ ถ้าถามว่าไทยเนี่ย เลือกได้เนี่ยเรา พอใจกับการเจออินโดนีเซียมากกว่าเจอเวียดนามนะครับ นะฮะแล้วก็อย่างไรก็ตามครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนะวันนี้เนี่ย โค้ช อิสระศรีทโรโค้ชระเนี่ยครับ ก็บอกว่าฝีเท้า มาตรฐานคุณภาพการเล่นใกล้เคียงกันก็อาจจะถ่อมตัวนะหลี่หมิงว่านักเตะไทยชุดนี้เนี่ย ภาพรวมเหนือกว่านะครับเหนือกว่า นะฮะแล้วก็ โค้ชละบอกว่าอยากโฟกัสให้กับ ทีมของเราก่อนนะครับนะก็เป็นสัมภาษณ์เชิง ถ่อมตัวออกตัวนะครับน่ารักนะฮะ ก็หลี่หมิงใน การติดตามทีม U23 นะครับ เราเนี่ยสมาคม ฟุตบอลก็ประกาศว่าจุดยืนก็คือจะไม่ใช้ผู้เล่นอายุเกินซึ่ง หลี่หมิงชอบนะเห็นด้วยนะครับนะเพราะว่ามันจะทำให้เด็กๆเหล่านี้ได้เล่นกัน อย่างต่อเนื่องรวมทีมไม่ต้องมาใช้ตัวเกินอายุเกิน3คนมาทำให้ เหมือนกับต้องไปพึ่งรุ่นพี่มากเกินไปเอาของเราล้วนๆเลยเนื้อแถมนะครับนะในการเล่น เหมือนกับเกมอุ่นเครื่องโดฮาเกมเนี่ยนะครับ ของเราก็ โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการประเดิมเสมอซาอุดิอาระเบียแม้จะยิงประตูในช่วงท้ายเกมได้ ตีเสมอจากโจนาธานเข็มดีนะครับแล้วก็เราก็มาชนะเจ้าภาพกาตาร์นะฮะ ขณะเดียวกันนัดที่3ก็ แพ้คูเวตไป 0-1 นะครับ การรวมทีมอย่างต่อเนื่องการอุ่นเครื่องในเกมที่ได้เจอกับ ทีมมาตรฐานสูงอย่างอาหรับเนี่ยมันจะทำให้นักเตะไทยชุดนี้ ดีกว่าหลายๆชุดนะครับ นะแล้วก็ต้องบอกว่าการได้ผู้เล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณชานรงค์พรหมศรีแก้วจากชลบุรีหรือธีรศักดิ์เผยพิมาย มาจากท่าเรือนะครับแล้วก็ ผู้เล่นอีกหลายต่อหลายคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นศูนย์หน้าจาก อัลเบิร์กนะครับอาชิตพลสูงใหญ่นะครับ ขณะเดียวกันจอมทัพกัปตันทีมนะครับอีลาฟานดอเราะนี่คนนี้ก็เก๋า คือไม่ใช่เก๋าว่านิ่งแล้วก็ ความสามารถในการคุมจังหวะ ได้ยอดเยี่ยมมากนะครับเนี่ยฮะคอยติดตามดู กองกลาง วัย 22 ปีจากบุรีรัมย์นะครับ เท่าๆกับที่เดมิงได้ดู เซนเตอร์แบ็กของเราโอ้โหตัวใหญ่ปึ๊กเลยครับโจนาธานเข็มดีนะฮะนี่ครับคุมลูกกลางอากาศแล้วก็ทางบอล ทางบ้านก็น่าจะดี มีคุณทรงชัยทองฉ่ำยืนคู่กันนะฮะแบ็กซ้ายขวาก็เติมเกมได้พอใช้ได้ดีเลยนะครับแต่วันนั้นเล่นกับ พม่ากัน 8-90% วันนี้ใส่เต็มร้อยนะครับผู้รักษาประตูครับโสพลวิทย์รักญาติก็ถือว่าเป็นสรีระสูง สวยงามนะฮะ ถ้านิ่งมีประสบการณ์นะวันนี้จะเอาอยู่ได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับวันนี้ การแข่งขันจะสนุกตื่นเต้นแน่ทุ่มครึ่งหลีหมิงพลาดไม่ได้ให้กำลังใจเชียร์ทีมไทย เท่าๆกับที่ระวังนะครับเกมมันจะสูสีอาจจะต้องไปต่อเวลา แล้วก็ยิงจุดโทษ แต่หลีหมิงเชื่อตัวผู้เล่นของเราเนี่ย นะครับเปลี่ยนเกมได้ดีนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นรอง หรือไม่ว่าเราจะต้อง เผด็จศึกนะครับหลีหมิงคิดว่า บอลไทยนะครับหลากหลายแล้วก็ดีกว่าคมกว่าครบถ้วนกระบวนวันกว่าคิดอย่างนั้น อินโดนีเซียเขาก็คิดอย่างนั้น <laughs> มันแน่นะครับจะเป็นเกมที่ดีแม้เราจะไม่ได้เจ้าเหรียญทองซีเกม อาจจะบอกว่าอุ้ย เราดีเราเก่งนะฮะก็ไม่อยากจะพูดแล้วครับเราตามก้นเวียดนามนะฮะ จะทำยังไงทำแบบเดิมๆก็จะได้แบบเดิมๆนะครับต้องแก้ตั้งแต่ เริ่มโครงสร้างนะครับพูดย้ำไปย้ำมาแต่ฟุตบอลวันนี้เอาก่อนนะครับ หญิงเราพลาดแล้วนะครับเชียร์บอลชายหลี่หมิงยังเชื่อว่าเราดีกว่าแต่ว่าโอ้โหจะเป็นเกมที่ สูสีสนุกนะครับแล้วก็สมศักดิ์ศรีนะฮะเดี๋ยวหลี่หมิงต้องไปปลูกผมก่อนผมร่วงสวัสดีครับพี่